ต่อกันเลยดีกว่าเด็กกำลังห้าวเลยเมื่อกี้ คือผีเวลาโดนสายสิญจน์น่ะคือจะแรงมาก ที่สุดแล้วเมื่อกี้ผมวางไว้ แล้วก็ล่อมันมาได้พอดี ต่อกันเลยละกัน
ถ้าตอนสวดเสร็จหมดอะประมาณเกือบยี่สิบสามสิบเปอร์อะถ้าโดนสายสิญจน์นะ
รอโหแรงว่ะ
โดนบอลบัวขาวไปหลายหมัด
จริงๆเมื่อกี้จะออกก็ได้นะเพราะว่าสวดครบสามบทแล้วจะออกก็ได้ทางประตูแต่ว่าเมื่อกี้เราจะฆ่าไง ทีมงานบอกจะฆ่าก็เอาหน่อยละกัน
เก็บกดไง
แต่ไม่มีแต่ไม่มีใครตายใช่ป่ะเมื่อกี้
ผมหาผมหา ผมหาลุงยามอีกคนนึงอะไม่เห็นตัวเลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยามอีกคนนึงแม่งโคตรจี้อ่ะแม่งคือตัวตัว
หาย
skill check พลาดเลยอ่ะ
แอบชุบผมเว้ย
คือไอ้เหี้ยคือไอ้เครื่องแรกอ่ะกูจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะบทแรกอ่ะ แม่งคนเดียวเลยทำกูย่อยยับ
ผีอยู่ด้านล่าง
หวัดดีเบล
ผีอยู่ด้านล่างครับด้านล่าง
เจอตะปู เจอตะปูเจอตะปูเปิดประตูให้หมดดิตามสูตรเลย
อ่าเอ้ยตามกูอยู่ได้
เฮ้ยเฮีย กูเดินโคตรเร็ว
เจอเบล
โอ้ยเฮีย เจอว่ะเจอของดีว่ะเฮีย มันอยู่ข้างบน
โอ้
ไม่โดนเฉย
ขอทูบ
ต้นเกมยังว่าไม่ได้เพื่อน
สวัสดีครับใครเข้ามากดไลค์แชร์ด้วยนะ วันนี้ก็ อยู่ในเกม Home Sweet อะไรอะครับได้แต่
โอ้โดน
ไอ้เหี้ยกูได้แต่ตะปูอ่ะเพื่อน What the fuck
ผมก็ได้
What the fuck is that ทำไมกูได้แต่ตะปูวะกูงงว่ะ งงมากเลย มีใครได้ทูบป่ะ
ตะปูเหมือนกันครับ
โอ้โหตะปูสามครบแล้วเนี่ย ผมกองไว้ชั้นหนึ่งข้างล่างเลยนะตะปูอ่ะ จำไว้เลยนะทุกคน ถ้าหายถ้าเกิดจะหาตะปูชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่งเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
กูกลางมะยมก่อนแล้วกัน
เลือกไล่ เลือกไล่เลือกไล่
ตะปูล้วนๆนี่ห่า นี่ก็ตะปูอ๋อเนี่ยเอามากองไว้เลยใช่ไหม
โอ้โหตะปูอีกอันหนึ่งครับสี่อัน
เฮ้ยทำไมตะปูมันสี่อันเลยอ่ะมันใช่ปะเนี่ยเกมบั๊กปะ ฮัลโหลเกม
เนี่ย ปักผีเลยได้ไหมฮะปักหัว
ฮัลโหลเกม
เอามาเอามา ข้างบนอันหนึ่งได้ปะ
ใช่ตะปูสี่อันเลยนะเราได้กันนะ
คืออะไรวะ มึงได้มึงได้ทูบป่ะปอนหรือไง
เปล่าเอามารวมไว้ตรงนี้ข้างบนอันหนึ่งอ่ะ
ใครเจ็บปอนเหรอ
ผมผม
เอ้ยแล้วหากล่องเปิดไม่เจอเลยนะทุกคน อ๋อเอามากองไว้ข้างบนเหรอได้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  เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไปไหนแล้ววะอีเบลอ่ะ
เออไม่ไล่ครับเมื่อกี้อยู่ชั้นหนึ่ง
กูก็เอ้ยตอนนี้หาทูบไม่เจอทุกคนแต่ว่าแต่ว่าตะปูครบ
หนึ่งตรงที่เรา ชั้นหนึ่งที่เราเอาตะตะปูกันอะ เฮ้ยหนีหนีหนีเจนเจน
อุ้ย
ลิฟต์เลยขึ้นลิฟต์เลยเจนเจนขึ้นลิฟต์เลย
เชี่ยผมว่าอยู่โอเนียห้องมันยังไม่เปิดเลย
ไม่
ต้องอยู่ในนี้แหละกูว่า
ไหวไหมเจน
What the fuck
โอ้โหร่างร่างสลาย
เราเปิดของมาก่อน
โอ้เจนคือวิญญาณ
ผีน้องเบลอะเดินเร็วโคตรเห็นป่ะเมื่อกี้เดินโคตรเร็วเลย เร็วเกินไป เอ้านี่ไงที่สวดอีกอันนึง เฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊กปะเนี่ยผมว่าผมว่ากล่องมันไม่ใช่นี่ไงเจอแล้ว กูว่าไม่ใช่ว่ะ
ไม่มา
กูว่าไม่ใช่แล้ว ถ้าถ้าอันนี้เป็นตะปูอีกนะโคตรหยาบบอกกันนี้แหละ มันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้ตะปูแม่งเกินแล้ว ขอบคุณ
ผมว่าดวงสวยมากกว่า
<laughs> โคตรหยาบเลยเฮีย เดินดีกว่า แต่ตอนมันมาเราไม่มีสปรินต์
ฉัน นั่นแหละ
กูกูจำได้กูจำได้กูจำได้ชั้นสองนะเว้ยใครใครใครว่างก็มานำกันเนี่ย ใครว่างก็มานำกันหน่อย
คุณสวด
เอาละ กูก็ต่อเลยแล้วกัน นะโมพุทธายะ เฮ้ยทำไมน้ำมันได้ทีเดียวอ่ะไอ้เหี้ยลิฟต์
คือคนใช้ไปแล้วไงปกติมันใช้ได้สาม
กูไปก่อนละกัน ไปไหนแล้ววะ โอ้ย my god กูโดนไปทีนึง
อยู่หน้าลิฟต์อยู่หน้าลิฟต์
มาแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ กูต้องติ๊กให้โดนตัวผีละร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอวะไปสวดข้างบนเร็ว โหยากูอยากใช้ยาว่ะใช้ยาดีไหมวะ
ลองไปสวด
กูจุกให้ก็ได้นะช็อตเนี้ย
ว่าครึ่งหลอดใช้ได้ครับครึ่งหลอดใช้ได้ถ้ายาไม่ได้
มันประมาณหกสิบอะเด โดนตีทีนึงคือเป๋เอาง่ายๆเฮ้ยมันวับมันวับมันวับ
เรียกพี่ว่ายาม เรียกพี่ว่ารักษาความปลอดภัย
เก็บไว้ก่อนดีกว่า มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงที่สวนเลยเหรอ
ใช่
โอ้ my god
หน่อยก่อน ต้องไปอีกส่วนจุดหนึ่งอะ
ไม่เจอทูบมันอีกยังอะทูบอะ มัน
มันมันมันสวดได้สองจุด
เฮ้ยเดี๋ยวกูกินอะไรเนี่ยโอ้โหจบแล้วกดผิด
สวดได้สองจุดก็คือสีเหลืองสองจุดแล้ว
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
รอไว้รอไว้กูเริ่มสวดแล้ว
เล่นเล่น
อย่าเอ้ย ใครวะ
เลิกไล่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 
เอ้ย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 
เริ่มเป็นแล้วว่ะเริ่มเป็นแล้วว่ะ
หามาหากูไอ้สัตว์
เริ่มจูได้แล้ว
อยู่กูอยู่กู หายไปแล้วหายไปแล้วระวังนะมันมันจะห่วงที่สวด
ห่วงมากห่วงจัด
ไอติมประนมมือไอติมประนมมือแล้วตอนเนี้ย ไอติมประนมเดี๋ยวเปิดเอาของให้กัน
น่าจะอ้อมบ
ใครเจ็บอ่ะยาชั้นหนึ่งมีนะตรงล็อบบี้อ่ะมีอยู่เข็มหนึ่งอ่ะกูยังไม่ได้ใช้เพื่อน ลงไปเอาก่อนเลยรักษาตัวเองก่อน
ครับ
มันตายได้แค่ครั้งเดียว กลัว stamina ดีกว่าวะ
ตรงล็อบบี้
เออมีมีอยู่มีอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ
เจอแล้ว
นั่นแหละสวย
เลิกไล่เลิกไล่เลิกไล่
เฮ้ยหลังเพื่อน ไอติมโดนไอติมโดน กูสวดต่อนะเพื่อน มันห่วงมันห่วงตรงนี้มากเลยอ่ะ
ไม่ครับผมสวดไม่ผมจะได้สวด
สวดข้างล่างเลยต้องสวดแยกอ่ะไม่งั้นไม่เสร็จห้าสิบแล้วตรงเนี้ย กูละ ไอติ๊บหลบ การมายมมึงทำอะไรมันได้วะ เออสวยเพื่อนลิฟต์ยังว่างเพื่อน เดินโคตรเร็วทุกคนดูดิ
เปิดตันตู้คูลดาวน์ประมาณ
ไม่เดินโคตรพ่อโคตรแม่เร็วอ่ะดูดิเห็นปะ
ประมาณสองวิเอง
เล่นกับพ่อมึงเหอะเดินอย่างเงี้ยกูสวดต่อละ
เอา อ้าว
มาดิ ก็มาดิทั้งวัน ก็ดื่มเลยแล้วกัน นี่ไงล่ะเซียนปะล่ะ ไล่ผิดคนแล้วไอ้หนู ไล่ผิดคนแล้วไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู พอดีลิฟต์มันว่างพี่ไปก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยแขนกูเล่าแขนกูเล่าตอนเนี้ยมาดิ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 
โอ้ยได้ยา
มาดิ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  เฮ้ยกูสวดกับกูสวดเซนดีกว่า
ปัก
เอ้ยเสร็จแล้วสวยสุดยอดมาก
เอออันบนอันตรงนั้น
แล้วเป็นที่อะไรล่ะ เอาดิ อืมอืม โอ้ยเปิดอันตีเปิดอันตีเปิดอันตีเฮ้ยช่วยด้วยเว้ยกูสไตไม่น่าหมด
ไหนฮะไหน
เฮียแล้วอยู่ข้างหลังตรงที่สวนเมื่อกี้เลยเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม เออขอบคุณขอบใจ
แยกแยกแยก
กูจะตายแล้วไอ้สัตว์ กูเกือบตายเมื่อกี้เฮียไม่น่าห้าวเลย ข้างบนไปสวนข้างบนต่อข้างบนน่ะเจ็ดสิบ
เจอกันครับ
ให้กำลังส่วนให้แปดสิบ
โอเคให้กูหายาก่อนมากูฟาร์มก่อนนะ ไม่รีบ ขอยาหน่อยดิ
อ่าหลงครับหลงหลงหลงอยู่ข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
โอ้โหพระเจ้า
ผมอยู่ผมอยู่ผม
ได้ยาเฉยอะพูดพูดปุ๊บได้ปั๊บอะ เรียบร้อยมาดิลาวทูได้นะน้องเบล
กลับไปที่สวด
แล้วแล้วได้ทูบอีกยัง อีกอันนึงอะขาดอีกอันนึงอะ
ที่ปักอยู่ข้างล่างอ่ะไอ้ที่เราสวดตอนแรกอ่ะ สองอันอ่ะ
หมายถึงว่าเอาทูบไง กูได้ทูบแล้วเนี่ย
ผมใส่
กูว่าเปิดกล่องนี้น่าจะได้ทูบแล้ว
ผมว่าของเริ่มหมดผมเปิดหาของเติมแล้วกัน
ได้ได้ได้ ไหนตรงไหนที่สวดบ้างอะบอกหน่อยดิ ได้ทูบมาแล้วกันนึง
อ่า ที่สีเหลืองครับสวดได้
สี
สวดตอนนี้สวดได้สอง
เอาตอนนี้คือสวดครบยังอะอันนั้นไอ้ปอนสวดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันไล่ผม
อ๋อครบแล้วเหรอใส่ของครบแล้วใช่ปะ
ตามมันนะ
มันขึ้นสีเหลืองนี้แสดงว่าใส่ครบแล้วนะเหลือแค่สวดใช่ปะ
หนีหนีหนีครับหนีหนีหนี
ใช่
ตรงประตูนี้หนีเอาใครติมติมใครเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวเราขึ้นไปสวดตรงนี้ที่เดิมเราอะ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวกูไปสวดด้วยสวดไปเลย
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วที่อื่นเลย
เออนั่นแหละกูสวด
ไล่ติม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 
ติมตาย
โอเค
อ่า ไล่
มันเพิ่งตายครั้งแรก อยู่ข้างล่างด้วยกันปะ
กำลังลงมาข้างล่างครับผีกำลังลงมาข้างล่าง
มันอยู่กับผมเนี่ย
เอา
นั่นกูแล้วไง อ่าบอลบอลไปชุบ
มันสวดได้เท่าไหร่แล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมโดน
สวด
อ่ะเดี๋ยวบอลบอลสวดผมไปชุบ
ไล่
ไล่ปะปอน
ไล่อยู่
เพิ่งเริ่มว่ะ
เดี๋ยวผมไปชุบครับ
มันเพิ่งเริ่มสวดนะ
เลิกไล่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  ย้ำมาเลิกไล่
เอาหนีไปกิน เฮ้ยมันห่วงมันห่วงมันกลับไป
งั้นไปอีกจุดนึง
ใครใครประนมมืออยู่มีใครประนมมืออยู่บ้าง
ใครเจ็บเจ็บ
ผม
เมายาเมายาหรือยาไว้ให้
กูกูเลือดเจ็ดสิบแปดสิบอะ
อ่าอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยกูรอดมาหลบไปดิ แล้ว อืมต้องโดนสักดอกละเว้ยเฮ้ย
บอลอยู่ไหนอะผมอยู่ข้างล่างอะตรงโถงโถงใหญ่เลย
โอ้ยเจ็บ
เนี่ยผมอยู่เนี่ย
อยู่ชั้นสองไง
นี่ใครอะ
ไปข้างล่าง
เราจะเอายาเหรอหรือไง ยาอยู่กับไอ้ปอนไม่ได้อยู่กับแจ็คอะ
ที่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนที่ไหน
อยู่ข้างล่างไงเนี่ยตรงเนี้ยข้างล่างเลย
โถงล่างอะ
ล็อบบี้ล็อบบี้โถงล่างมันมีโถงล่างกับโถงบน
regroup ก่อน
ตึกไม่น่าหมด
เฮ้ยมึงดูเพื่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปรับรับได้เอง
ผีผีอยู่ข้างบนบนหัวเลยอะ
โอเค
ชั้นสอง
ไหนอะเจอเดี๋ยวไอ้ไว้
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
กำลังไปบันไดครับผีอยู่บันไดเฝ้าศพเฝ้าศพจัดเลย
ว้า อุ้ยเปิดอันติเฮียละ
บอลอยู่ไหนอะ
กำลังลงไปชั้นล่างไม่เห็นเซนเนี่ยไหนอะ
ไงอยู่ตรงกลางเลย
โดนกูจุกเด็กแน่นอน
ถงเลยอะ
มันมัน
เอาไปไปเนี่ย
เฮ้ยไปเริ่มสวดที่ใหม่เลยนะมันมันห่วงตรงนี้มากเลย มันห่วงตรงชั้นสองเนี่ยตรงที่ผมติ๊กเนี่ยมันห่วงตรงนี้มากเลย
ต้องหาทูบอะครับ
อืม
ต้องหาทูบ
คือมึงจะไม่ไปไหนเลยเหรอเพื่อน
อุ้ยเหลือสองนาทีผมว่าสวดทันมัน
จะเป็นอะไรไหม
ถ้าไม่ทันก็ตาย
ฆ่ามันเลยก็ได้ปะเนี่ยเราสวดไปสองแล้วนี่
มันมันลดน้อยมากเลยนะ
ไปไปไปสวดตรงนั้นน่ะตรงตรงนั้นน่ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะเออตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยขาดอะไรปะ ต้องการทูบ
ทูบทูบ
ไม่ได้แล้ววะเฮ้ย เพื่อนตายแล้วนะ
ตายแล้ว ผมว่าทูบมันอยู่ชั้นสองผมเคยเห็นแวบๆอยู่นะกระถาง
มันมาเฝ้าไอ้เหี้ยมันเฝ้าอันนี้อันเดียวเลยจริงๆต้องหาให้เจอเพื่อน ดูดิดูดิ อืมไอสัตว์เฝ้าดีนัก เอาหวายแช่เยี่ยวไปสิ เปิดอันติมานะระวัง เฮ้ยไปไหนกันนะ มันมันเฝ้าเครื่องเดียวอ่ะเออเวลาหมดเราแพ้เนี่ยหนึ่งนาทีไม่ทันหรอก
หา
โอ้ยอะไรวะ คือเปิดเกมมาก็เปิดได้แต่เนี่ยตะปูไปรู้เป็นเหี้ยอะไรสี่ห้าอันเปิดมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ กูอย่างงงเลย
เราหากระถางไม่เจอนะเนี่ย
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ผมไหม
เนี่ยมันหมดแล้วอ่ะมันบั๊กปะวะ
ไม่ผมหาไม่เจอกระถางอีกอันหนึ่งอะ
กล่องทองอ่ะ ลองดีวะ
ทูบ ไอ้มักทูบ
ฮะ
ไอ้ทูบเนี่ย
ทูบ
ทูบอยู่นี่
โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่นั้นได้ไงวะมันไม่ทันมั้งเนี่ยหนึ่งนาทีทันปะ
ไม่น่าทัน ไม่ไม่น่าทัน
ห้องนี้ที่ส่วนห้องนี้ ทำคนทันปะ
ผมว่าไม่ทันไม่ทันมีอีกอันหนึ่งก็ดึงศพอย่างเดียว
โอ้โหแม่งไป drop อยู่ในห้องนั้น ไม่ทันหรอก สี่สิบวิอ่ะ เอาดิมึงนำสวดดิสี่สิบวิมา
ลอง skill check สีเขียวอ่ะสามคนเลย
ไม่ผมผมเล่นเป็นผีมา
โคตรพ่อแม่มึงอะ
นั่นกวนผีมันเล่นอย่างเงี้ยเอาจริงๆ
ผีมา
ตายแล้ว
โอ้โห หมดเวลา หมดเวลาแล้ว <laughs> ห้าวิ ไม่เคยหมดเวลาเลยเป็นไงวะ หมดเวลาแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอหมดเวลาคือแค่นี้เหรอ
ใช่
อ๋อก็ขึ้นว่าหมดเวลา แต่ killer เล่นไม่ค่อยช่ำนะตัวเนี้ย หรือว่าเราเก่งขึ้นวะนี่เป็นไง
มีถ้าถ้าเจอ ถ้าเจอ ถ้าเจอทูบผมบอกเลยตายแล้วผี
จบ ใช่ใช่ใช่ถ้าเจอทูบจบแน่นอนนะ สามสิบเอ็ดบาท เหี้ย เอาผมเปิดทิ้งไว้เองเหรอไอ้ทูบนั้นน่ะ แล้วเจอมันไล่พอดีปะวะ จำไม่ได้อะ กำลังตื่นเต้น
นี่ไงโดนผีปิดตาหาทูบไม่เจอ
ก็มันลืมมาขอโทษ เอาใหม่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยโดนกูตบแน่เลยเวลห้าเนี่ยกูบอกเลยตอนนี้กู perk ไม่ต้อง